ช่วงถามแรงตอบแรง เปลี่ยนบรรยากาศไปพูดคุยกับครอบครัวศิลปินเพลงบ้างนะครับ ถามคุณอ้อภรรยาคุณติ๊กชีโร่เมื่อสามีเว้นวรรคงานเรียกว่า Social Distancing ไม่มีงานคอนเสิร์ต ไม่มีงานเปิดตัว ไม่มีงานอีเวนต์ต่างๆ รู้สึกอย่างไรครับ
เราก็คิดในแง่บวกไว้ก่อนเนาะ ก็คือเราก็ได้อยู่บ้านได้ทำกิจกรรมร่วมกันมากขึ้น พูดคุยกันมากขึ้น
ก็เลยมีเวลาให้ครอบครัวให้สังคมทำกิจกรรมพิชิตโควิด สิบเก้า ร่วมกันครับ ทุกฝ่ายช่วยชาวบ้าน ช่วยชาติบูรณาการนะครับ เฮเฮฮาฮาปานะกับป๋าแหง็ม ฟังคุณติ๊กชีโร่เล่าถึงการทำเพลงอยู่กับบ้าน Stay Home หลายเวอร์ชั่น หลายภาษาแบบ Social Distancing กันนะครับ
คือผมอัดเพลงในห้องอัดเสร็จเรียบร้อยพอแต่งเสร็จเรียบร้อยก็ส่งเพลงตัวอย่างนะครับแล้วก็ backing track หมายความว่ามีแต่ดนตรีเฉยๆส่งไปให้เขาแล้วก็ให้ใส่หูฟังแล้วก็ร้องอัดใช้มือถือถ่าย
เมื่อฟังเพลงนี้แล้วหนึ่งแชร์ธนาคารออมสินกับทิพยประกันชีวิตก็จะร่วมบริจาคสิบบาทมอบซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ครับทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยเฮเฮฮาฮาปานะกับป๋าแหง็มนะครับเจ้านายปูนปูน
อย่ามาใกล้กัน เมื่อช่วยคนที่เรารักกักตัวเราให้เขาปลอดภัย